สวัสดีค่ะ ชื่อสมใจจินา เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านชุมชนอัสดรกองพันทหารม้าที่สองค่ะ เริ่มแรกผลิตผลไม้แช่อิ่มค่ะ เป็นมะม่วงกับกระท้อนที่มีในชุมชนแบบจำนวนมาก ตอนนี้คือทำเข้ามาปีที่ ยี่สิบ เป็นแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง คือเอาผลไม้ที่แบบว่ามีอยู่ในชุมชน อยู่ในตำบล ในอำเภอ ในหมู่บ้าน เป็นผลไม้ในจังหวัดทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าเอามาเพิ่มมูลค่ามะม่วง พอทำมะม่วงทำกระท้อนเนี่ย มะม่วงกวนของเราสามารถเก็บรักษาได้เป็นปี โดยไม่ปนน้ำตาล ไม่ปนแบะแซ จะไม่เป็นสีเคลือบมัน เป็นมะม่วงที่รสชาติดีและตกทราย เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า ต่อมาก็เลยปรับปรุงเพิ่มว่าผลไม้ในจังหวัดของเราเนี่ยในปราจีนมีอะไรมั่ง ก็ ก็เพิ่มเป็นมะม่วง กระท้อน ต่อมามีมะขาม มะกอก มะดัน มะปราง มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะขามป้อม กลุ่มแม่บ้านชุมชนอัสดรปีนี้ของเราได้เข้าโครงการของ เค บี โอ ปีนี้เราพัฒนาโดยการใช้มะม่วงกวนสอดไส้ตะลิงปิง มะม่วงกวนของเราเนี่ยเราจะทำให้แบบว่าเนื้อนิ่มลงจากที่ปกติเราจะเป็นมะม่วงที่ตกทราย ม้วนเพื่อเอาตะลิงปิงที่เราพัฒนาดูแล้วว่าเก็บรักษาได้ หกเดือนถึงหนึ่งปี ม้วนเข้าไปข้างในโดยที่แบบว่าไม่เกิดราโดยแล้วไม่ต้องแช่เย็น พอเราซีลถุงเป็นอย่างเงี้ยสินค้าคุณภาพคือจะไม่แห้งลง แล้วก็ทำให้มดไม่ขึ้น โดยที่มีผู้เชี่ยวชาญมาพัฒนาให้ในการที่ปรับแต่งรสชาติผลไม้ แล้วก็แพ็กเกจในการทำครั้งนี้ค่ะ ขอฝากร้านด้วยนะคะ ร้านอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีหน้าครัวเจ้าคุณทอปลาเผา ชื่อร้านสมใจผลไม้แปรรูป มีสินค้าทั้งหมด ยี่สิบ กว่าชนิดค่ะ มีทั้งแช่อิ่มและอบแห้ง คือที่ร้านเน้นเป็นผลไม้หมดเลย เป็นทั้งของฝากที่แบบว่าเก็บได้นาน แล้วก็เป็นแบบของกินกินเล่น มีราคาเบาๆ แล้วก็มีเป็นแบบกิโล เป็นราคาปลีก มีส่งด้วยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด สาม หนึ่ง แปด ห้า หก ค่ะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ สินค้ามีตลอดค่ะ